สวัสดีค่ะ มาพบกับมะเหมี่ยวกับช่องหนอนน้อยนะคะ วันนี้ อืม วันนี้ แต่งตัว <laughs> อะนะคะ อ่านานๆทีจะได้เห็นมะเหมี่ยวแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเลอะนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาให้ดูนะคะ ค่ะก็ ใส่ เสื้อผ้าชุดธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าหน้านี้โอเคแล้ว อ่าค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกคนสบายดีกันนะคะมะเหมี่ยวสบายดีค่ะ ก็ ก่อนอื่นเลยเมนูนี้ เป็นเมนู ง่ายๆนะคะ ไม่ยากก็อยากให้ทุกคนลองมา ทำตาม หรือก็ลองมาทำ ทำทานกัน ลองไปทำทานกันดูแล้วกันนะคะ ก็เมนูของเราวันนี้ก็คือ เมนู ไข่ค่ะ <laughs> เมนูของเราวันนี้เป็นไข่นะคะ เป็นไข่ไก่หรือใครจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะ เมนูของเราวันนี้เป็นไข่ไข่นะคะ เป็นเมนูไหนไม่ได้ค่ะ ต้อง ไข่ลูกเขย อ่า เป็นเมนูที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็วันนี้จะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีสูตรให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ดูในคลิปได้เลยนะคะ ก็เราไม่ได้มาสอนทำอาหารนะคะ เราแค่ อยากมาทำให้ทุกคนดูว่าเออเรา ทำอะไรบ้างนะคะ เมนูกินได้ไหม แต่ละเมนูเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็ พูดอีกทีนะคะว่าเราไม่ได้มาสอนทำอาหารนะคะ เราแค่มาทำให้ทุกคนดู ว่า อ่า มะเหมี่ยวทำอะไรนะคะ เมนูแต่ละเมนู อ่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มาทำให้ทุกคนได้ดูสนุกสนุก กันนะคะ ก็ไม่ได้แบบ มาสอนอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ ค่ะ ก็ถือว่า เรามาลงมือหัดทำไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็ที่บอกไปว่าเป็นเมนูไข่นะคะ ก็เป็นเมนูไข่ลูกเขยนะคะ ไข่ลูกเขย ก็ไม่รู้ทำไมว่ามันถึงชื่อไข่ลูกเขยอะนะคะ ค่ะ ก็ เราก็จะมาแนะ แนะนำส่วนผสมอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็มีไข่แล้วก็มีอันนี้จะเป็นซอสนะคะ นี่เราก็จะอันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ อ่าเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็มีหอมเจียวนะคะ หอมเจียวเราจะเอาไว้โรยด้านหน้าตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าใคร มีเวลาว่างมากพอก็สามารถเจียวเอาไว้ก่อนได้นะคะ แต่ว่าวันนี้มะเหมี่ยวไม่ได้เจียวค่ะ คือซื้อมาจากร้านค้านะคะ ค่ะ ก็ดูส่วนผสม อันอื่นเลยนะคะ จะมีน้ำปลา นะคะ มีน้ำตาล ถ้าใครถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้นะคะ เขาจะได้ รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวแทนได้ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องไปต้มไข่ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนต้มไข่กันเลยค่ะ ค่ะ ก็ ตอนนี้มะเหมี่ยวก็ตั้งน้ำไว้รอเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ทำไมถึงไม่ใส่ไข่ลงไปตอนที่น้ำยังไม่ร้อนนะคะ เพราะว่า สาเหตุหนึ่งก็คือเราไม่ต้องการให้ไข่เนี่ยมันอมน้ำนานนะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ช่วยกระชับเวลาให้ไข่สุกเร็วขึ้นนะคะ สามารถนำไปใช้ ถ้าใครอยากจะต้มไข่แบบให้ได้แบบไข่ อะไรอะแบบ ไข่เยิ้มอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ นึกชื่อไม่ออกนะคะ เป็นไข่แบบ ไข่ยางมะตูม นะคะ ถ้าใครอยากจะได้แบบไข่ยางมะตูมนะคะ ก็แนะนำให้ต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นค่อยนำไข่ลงไปต้มนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไข่ลูกเล็กก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้ว ถ้าเป็นไข่ลูกใหญ่หน่อยก็อาจจะใช้เวลา ห้าถึงหก นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไข่ลงไปต้มกันเลยค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ผ่อนไฟลงค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวไข่แตก ให้ผ่อนไฟลงเหลือไฟปานกลางนะคะ อ่า โอ้ไข่แตก <laughs> ค่ะก็ อ่า มันก็ไม่ใช่ไข่ในอุณหภูมิห้องอะเนาะ มันเป็นไข่ที่เราออกจากตู้เย็นนะนะคะ ค่ะก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะอยากแนะนำนะคะก็คือ ถ้าไม่อยากให้ไข่แตกนะคะก็คือ ให้นำไข่เนี่ยออกมาไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนสัก สามสิบ นาทีนะคะ ค่ะก็ เราก็จะต้มไข่สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดู ตอนที่ไข่สุกแล้วนะคะ ไม่ใช่ไปดูสิ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ไข่ของเราสุกแล้วนะคะ ตอนที่ไข่สุกดี ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เราก็จะเอาไข่เนี่ยน็อกน้ำเย็นนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่เราจะนำไข่ลงไปทอดนะคะ ค่ะก็ มาถึงตอนที่เราจะ ทอดไข่แล้วนะคะ เอ่อไม่ใช่ทอด ไม่ใช่ทอดไข่เจียวนะคะ ทอดไข่ลูกเขยนี่แหละค่ะ ค่ะก็ วันนี้เราจะใช้เป็นเนยนะคะ เนยทอด แทน เราจะใช้เป็นเนยแทนน้ำมันนะคะ อ่าสำหรับใครที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่ใช้เนยก็จะดี มันก็จะดีกว่าการใช้น้ำมันนะคะ เพราะว่า เขาก็จะให้ อ่าความหอมแล้วก็ ปลอดภัยกว่าใช้น้ำมันนะคะ แต่ถ้าใครอยาก หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกแทนได้นะคะ ก็ไม่อ้วนเหมือนกัน ก็ สำหรับเนยเนี่ยก็จะมีหลายชนิดนะคะ ก็ใครกลัวอ้วนก็แนะนำให้ใช้เนยที่ทำมาจากพืชหรือดอกไม้แทนนะคะ ก็จะไม่อ้วนค่ะ สำหรับใครที่กลัวอ้วนนะคะ อ่า ใช้น้ำมันมะกอกแทนได้หรือเป็นน้ำมันที่ทำมาจากพืชนะคะ หรือถ้าเป็นเนยก็ แนะนำให้เป็น เนยที่ทำมาจากพืชหรือดอกไม้นะคะ ก็จะได้ก็จะไม่อ้วนค่ะ ก็จะ มันก็จะ ไขมันไขมันต่ำนะคะ สำหรับใครที่ไม่กลัวอ้วนก็ใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ น้ำมันตามปกติเลยนะคะ แต่ถ้าใช้เนยเขาก็จะมี ให้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาก็จะได้แบบความหอม หอมเนยอะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้อีกรสชาติแบบหนึ่งกลมกล่อมนะ ค่ะ ก็ ลองไปทำตามดูได้นะคะ อันนี้เราก็เปิดไฟแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องรอให้เนยละลายหมดนะ เราก็เอาไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ตอนที่ยังไม่นี่แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะร้อนขึ้นมาเองนะคะ ใส่ลงไป วันนี้เราใช้ไข่แปดฟองนะคะ ไข่ไก่แปดฟอง ก็หลังจากที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลองเอา อ่ากระดาษเช็ดชู่หรือกระดาษเช็ดมือเนี่ยนะคะ ซับไข่ให้ พอหมาดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้ามีน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ไข่ มัน เมือกกันนะคะ มัน มี จะเรียกว่าอะไรอะมันเปียกอะนะคะ ค่ะก็ นี้เราก็จะทอดให้ เหลืองนะคะ เหลืองกรอบก็ไม่ถึงกับว่ากรอบหรอกค่ะ ก็เหลืองให้แบบพอดีพอดีนะคะ ถ้ามันไฟแรงไปแล้วก็ผ่อนไฟลงได้นะคะ เราก็ คนให้ไข่มันสุกทั่วถึงนะคะ ให้ไข่เขาเหลืองทั่วถึงนั่นเองค่ะ เพราะว่าเอ่ออาจจะกลับด้านยากนิดนึงนะ เพราะว่าไข่มันลื่น นี่เป็นสาเหตุที่เราต้องซับไข่ก่อนนะคะ ซับเพื่อให้ เขาดูดซึมน้ำออกจากตัวไข่ก่อน เวลาเรานำไปทอดจะได้ไม่ลื่นมากนะคะ พอเราทอดไปไข่เขาก็จะเริ่มแข็งตัวนะคะ ก็พยายามกลับด้านนะคะ เท่าที่ทำได้ <laughs> เพราะว่ามันกลับยากมาก เพราะไข่มันลื่นน่ะนะคะ ก็เวลานี่ก็เบาๆมือหน่อยนะคะ เดี๋ยวไข่จะเละซะก่อน จากไข่ลูกเขยเดี๋ยวจะเป็นไข่เละซะก่อนนะคะ ค่ะก็ เราก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีตอนที่ไข่ของเราสุกดีแล้วนะคะ ค่ะก็ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกดีแล้วนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ เราประมาณนี้พอค่ะ นี้เราก็จะตักไข่ออกไปพักไว้นะคะ ก็อาจจะตักยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันลื่น อืม ค่อยๆตักค่ะ ทัพพีก็อ่อนๆ ตะหลิวนะคะ <laughs> ตะหลิวของเราก็อ่อนเหลือเกินค่ะ ต่อไปเราก็จะไป ต่อไปเราก็จะทำน้ำซอสราดนะคะ เออ ตักยากจริงเลย อืม เราก็จะตักไข่ออกให้หมดเลยนะคะ อืม อันนี้ตอนนี้เราก็จะพักเอาไว้นะคะ อันนี้เราก็จะมาทำหม้อนี้แทนค่ะ เราก็เปิดไฟเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่หม้อของเราร้อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้หม้อของเราก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลา ทีนี้ก็คนให้ตัวซอสของเราเนี่ยละลายดีนะคะ แล้วก็ให้ซอสของเราเดือด เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวจะขยับให้ดูอีกทีนะคะ อ่ะ ขยับให้ดูใกล้ๆนะคะ อืม คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตัวน้ำซอสเนี่ยให้ใช้ไฟอ่อนถึงไฟปานกลางนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำซอสของเราจะข้นดีนะคะ ค่ะก็หลังจากนี้เราก็จะให้น้ำซอสของเราเนี่ยเดือดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่น้ำซอสของเราเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้น้ำซอสของเราก็เดือดแล้วนะคะ ก็จะสุกแล้ว เอาให้ได้ความข้นนะคะ ความข้นก็ประมาณนี้พอค่ะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็พอเขาเย็นเนี่ยเขาก็จะข้นขึ้นอีกนะคะ อ่า อันนี้เราก็ เราก็เดือดแล้วนะคะ เดือดดีแล้ว ความข้นก็โอเคนะคะ แล้วก็ ยกหม้อวางไว้นะคะ กลิ่น <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ อ่า เราจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จัดจาน รอเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ซอสนะคะเราซอสของเราก็ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาราดซอสกันค่ะ อืม นี่เราก็จะราดไปเลยนะคะ โอ้ น่ากินมาก น้ำซอสของเราก็ข้นดีมากเลยนะคะ ตักราดให้ทั่วๆเลยค่ะ จะได้แบบฉ่ำๆนะคะ นี่ แล้วก็ เป็นอันเสร็จ นะคะ ทีนี้เราก็จะมาโรยหอมเจียวค่ะ ถ้าใครชอบก็ ใส่เยอะๆได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่แค่พอเป็นพิธีพอค่ะ อ่า ไข่ลูกเขยของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เป็นไงคะ หน้าตาก็โอเคเนาะ ก็เดี๋ยว มะเหมี่ยวขออนุญาตเอากล้องขึ้นนะคะ ค่ะ เป็นไง มะเหมี่ยวไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ ก็ สวยไหมคะ ค่ะก็ นี่ น่ากิน ชุด ชุดก็สวยนะคะ เมนูก็น่ากิน น่ากินค่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ อืม ชุดสวยมากนะคะ อลังการค่ะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าอลังการมาก <laughs> เดี๋ยวคนดู เออ ทำอะไรของมันวะค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะคะ มีเสียงหัวเราะ แล้วก็ อ่า ก็ได้ทำเมนูให้ดูด้วยนะคะ เมนูแต่ละเมนูก็ นี่ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ เป็นไง ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ค่ะ แล้วก็จะมาชิมให้ทุกคนดูค่ะ อืม หั่นครึ่งก่อนไหมอ่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเมียวขออนุญาตหั่นครึ่งนะคะ อาจจะหั่นยากนิดนึงนะ เพราะว่า อ่า ตรงไข่เขาก็จะแข็งๆหน่อย อืม มาค่ะ อืม ประสบความสำเร็จค่ะ <laughs> อร่อยอ่ะ อืม บอกเลยว่าเมนูนี้ ผ่านค่ะ ชุดก็สวย เมนูก็อร่อยค่ะ เมนูไข่ลูกเขยนะคะ ค่ะก็ ก่อนจะลากันไปนะคะ อ่ะ อืม เป็นไง ชุดสวย อ่ะ โพสให้ดูก่อนนะคะ ค่ะ <laughs> ดูเพราะเป็นสีสันนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกัน <laughs> ค่ะก็ อ่า มะเหมี่ยวขอ คลิปนี้ก็เป็น อ่า คลิป อ่า เมนูไข่ลูกเขยนะคะ ก็ก่อนจะลากันไป แม่เหมียวก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดว่ามะเหมี่ยวจะทำอะไรต่อไปนะคะ ค่ะก็ มะเหมี่ยวก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกันด้วย กด รัวๆเลยนะคะ ค่ะก็ มะเหมี่ยวก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็มีแค่เสียงหัวเราะกับรอยยิ้มมาให้ดูนะคะ ก็อยากฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้มะเหมี่ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย